สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาคุยกันถึงหนึ่งในคอนเซปต์ของ AI ที่ผมว่ามันน่าทึ่งมาก ๆ เลยนะ นั่นก็คือ Auto Encoders หรือ Auto Encoders ครับ ซึ่งถ้าจะให้พูดง่าย ๆ เนี่ย มันก็เหมือนกับศิลปะในการสกัดเอาเฉพาะแก่นแท้ของข้อมูลออกมาเลยล่ะครับ
คือลองนึกภาพตามกันดูนะครับ สมมุติว่าเรามีข้อมูลเป็นล้านล้านรายการ แล้วเราต้องหาธุรกรรมการเงินที่มันน่าสงสัยแค่รายการเดียว หรือว่าเราต้องหาของที่มันมีตำหนิเล็กนิดเดียวบนสายพานการผลิตที่วิ่งเร็วมากๆ โอ้โห ปัญหาแบบนี้มันท้าทายสุดๆ เลยใช่ไหมครับ แล้วเราจะแก้ปัญหานี้กันยังไงดีล่ะ คำตอบของโจทย์ยากๆ แบบนี้ อาจจะซ่อนอยู่ใน AI ที่ดูเหมือนจะเรียบง่าย แต่ว่าทรงพลังมากๆ ที่ชื่อว่า Auto Encoder นี่แหละครับ เรามาดูกันดีกว่าว่ามันคืออะไรกันแน่
เอาแบบเข้าใจง่าย ๆ เลยนะครับ Auto Encoder เนี่ยมันคือ AI ประเภทหนึ่ง ที่มันเรียนรู้ได้ด้วยตัวเองเลยนะ จากข้อมูลเยอะๆ โดยที่ไม่ต้องมีคนมานั่งบอก นั่งสอน หรือติดป้ายข้อมูลให้มันเลย หน้าที่หลักของมันก็คือ เรียนรู้ที่จะย่อข้อมูลให้เหลือแค่แก่นสำคัญ แล้วก็พยายามสร้างข้อมูลนั้นกลับคืนมาให้เหมือนของเดิมเป๊ะๆ ซึ่งไอกระบวนการนี่แหละครับ ที่ทำให้มันเข้าใจว่าหัวใจของข้อมูลจริง ๆ มันคืออะไร
แล้วคำถามคือเจ้า AI ตัวเนี้ยมันไปทำความเข้าใจหัวใจของข้อมูลได้ยังไงกันล่ะ หลักการทำงานของมันมีอยู่ 2 ขั้นตอนหลักๆ ที่เจ๋งมากๆเลยครับ ก็คือการเข้ารหัสหรือ encode เพื่อหาแก่นแท้ แล้วก็การถอดรหัสหรือ decode เพื่อพิสูจน์ว่ามันเข้าใจจริง ๆ
อ่ะ ลองนึกภาพการเดินทางของข้อมูลตามกันไปนะครับ เริ่มจากข้อมูลต้นฉบับเลย ถูกส่งเข้าไปในส่วนแรกที่เรียกว่า encoder ซึ่งส่วนนี้จะทำหน้าที่บีบอัดข้อมูลที่ซับซ้อน ให้เหลือแต่ส่วนที่สำคัญที่สุดจริง ๆ เก็บไว้ในพื้นที่ที่เรียกว่า latent space จากนั้นส่วนที่ 2 ที่เรียกว่า decoder ก็จะหยิบเอาเฉพาะแก่นแท้ตรงนี้แหละ ไปพยายามสร้างข้อมูลต้นฉบับกลับคืนมาให้สมบูรณ์ที่สุดเท่าที่จะทำได้
มีคนเปรียบเทียบไว้ได้ดีมากเลยครับ ลองนึกภาพว่า encoder เนี่ยคือนักเขียนที่เก่งมาก ๆ ที่ต้องย่อหนังสือเล่มหนา ๆ ให้เหลือแค่โน้ตย่อสั้น ๆ แค่แผ่นเดียว ส่วน decoder ก็คือนักเขียนอีกคนที่จะต้องเอาโน้ตย่อแผ่นนั้นน่ะมาเขียนขยายความกลับไปให้เป็นหนังสือทั้งเล่มเหมือนเดิมให้ได้ ถ้าทำออกมาได้เหมือนต้นฉบับเป๊ะ ๆ ก็แปลว่าอะไรครับ ก็แปลว่าโน้ตย่อนั่นมันสุดยอดจริง ๆ
ใช่เลยครับ ประเด็นสำคัญมันอยู่ตรงนี้แหละ เป้าหมายของการเทรน AI ตัวนี้ก็คือ การทำให้หนังสือเล่มใหม่ที่สร้างขึ้นมา มันเหมือนกับหนังสือต้นฉบับมากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ ซึ่งความแตกต่างระหว่างสองเล่มนี้ เราเรียกมันว่า ความคลาดเคลื่อนในการสร้างคืน หรือ reconstruction error ยิ่งค่านี้มันน้อยเท่าไหร่ ก็ยิ่งแปลว่า AI ของเราเข้าใจแก่นของข้อมูลได้ดีมากขึ้นเท่านั้นครับ ทีนี้พอเราเข้าใจหลักการย่อแล้วขยายของมันแล้วใช่ไหมครับ เราจะกลับไปที่คำถามแรกสุดของเราเลยว่า เราจะใช้พลังนี้ไปหาเข็มในกองฟาง หรือสิ่งที่มันผิดปกติได้ยังไงกัน และนี่แหละครับ คือการใช้งานที่ทรงพลังที่สุดอย่างหนึ่งของมันเลย
วิธีคิดของมันนี่ฉลาดมาก ๆ เลยนะครับ คืออย่างนี้ครับ เราจะสอน AI ด้วยข้อมูลที่ปกติแบบเยอะมาก ๆ สอนมันซ้ำๆจนมันเชี่ยวชาญในการสร้างข้อมูลปกติกลับคืนมาได้แบบแทบจะ100%ทีนี้พอเราป้อนข้อมูลชิ้นใหม่เข้ามา ถ้าข้อมูลนั้นมันเป็นของปกติ AI ก็จะสร้างคืนได้สบายๆเลย ความคลาดเคลื่อนก็จะต่ำมาก แต่ถ้าข้อมูลที่เข้ามามันเป็นสิ่งผิดปกติ อย่างเช่นธุรกรรมแปลก ๆ ที่ไม่เคยเห็นมาก่อน AI จะเริ่มงงครับ แล้วมันจะสร้างข้อมูลนั้นกลับคืนมาได้ไม่ดีเลย เพราะมันไม่เคยเรียนรู้มาก่อน ผลก็คือค่าความคลาดเคลื่อนมันจะสูงปรี๊ดขึ้นมาทันที และนี่แหละครับคือสัญญาณเตือนว่า เฮ้ เจอของแปลกแล้วนะ
แล้วมันไม่ใช่แค่ทฤษฎีนะครับ เรื่องนี้เขาใช้กันจริง ๆ ในหลายอุตสาหกรรมเลย ตั้งแต่ธนาคารที่ใช้มันเพื่อหาการทุจริตบัตรเครดิต ที่รูปแบบมันจะต่างไปจากพฤติกรรมปกติของเรา ไปจนถึงโรงงานใหญ่ ๆ ที่ใช้มันสแกนหาสินค้าที่มีตำหนิเล็ก ๆ น้อย ๆ ที่บางทีสายตาคนเราอาจจะมองข้ามไปก็ได้
แต่เดี๋ยวก่อนครับ เรื่องมันยังไม่จบแค่นั้น การค้นหาสิ่งผิดปกติเป็นแค่ความสามารถแรก ๆ ของมันเท่านั้น พลังในการเข้าใจแก่นแท้ของข้อมูลเนี่ย มันยังเปิดประตูไปสู่ความสามารถเจ๋ง ๆ อีกเพียบเลยครับ
มันสามารถใช้ในการลดมิติข้อมูลได้ด้วยนะครับ คือข้อมูลที่มันซับซ้อนมากๆ เราอาจจะใช้มันย่อลงมา ให้เห็นภาพเป็น 2 มิติหรือ 3 มิติได้ง่ายขึ้น หรืออีกอย่างที่เจ๋งมากก็คือการกำจัดสัญญาณรบกวนครับ ลองนึกถึงภาพถ่ายเก่าๆ หรือภาพ MRI ทางการแพทย์ที่มีจุดๆรบกวนเยอะๆ เจ้า Auto Encoder เนี่ย มันสามารถเรียนรู้ที่จะลบจุดพวกนั้นออกไป แล้วสร้างภาพที่สะอาดกลับคืนมาให้เราได้เลยนะ และแน่นอนครับ มันยังถูกเอาไปใช้ในระบบแนะนำสินค้า เพื่อเรียนรู้รสนิยมของเราจากของที่เราเคยซื้อหรือเคยดู แล้วก็แนะนำของชิ้นใหม่ที่น่าจะถูกใจเราได้อีกด้วย
ที่เราคุยกันมาทั้งหมดนี้ มันก็ทำให้เห็นภาพชัดขึ้นนะครับว่า Autoencoder เป็นมากกว่าเครื่องมือหาข้อผิดพลาดธรรมดาธรรมดา หัวใจของมันจริง ๆ ก็คือพลังแห่งการเรียนรู้ได้ด้วยตัวเอง
ซึ่งก็สรุปได้ด้วยประโยคนี้เลยครับว่า มันคือเครื่องมืออันทรงพลังสำหรับการเรียนรู้คุณลักษณะของข้อมูลโดยอัตโนมัติ คือมันเรียนรู้ฟีเจอร์เด่นๆ ของข้อมูลได้ด้วยตัวมันเองเลย ใช่แล้วครับ หัวใจสำคัญที่สุดที่เราควรจะจำไว้เลยก็คือ พลังของมันไม่ได้มาจากการที่เราไปนั่งบอกว่าอะไรสำคัญนะ แต่มาจากการที่มันสามารถค้นพบแก่นแท้ หรือรูปแบบที่สำคัญในข้อมูลได้ด้วยตัวของมันเอง นี่แหละครับ คือความสุดยอดของการเรียนรู้แบบไม่มีผู้สอน หรือ unsupervised learning เพราะมันช่วยประหยัดทั้งเวลา และแรงงานมหาศาล ที่เมื่อก่อนเราต้องใช้ในการเตรียมข้อมูลครับ และนี่ก็คือคำถามที่อยากจะทิ้งท้ายให้เราได้คิดกันต่อนะครับ ในโลกที่ทุกอย่างมันขับเคลื่อนด้วยข้อมูลแบบนี้ แล้วเราก็มีเครื่องมือที่สามารถเข้าใจแก่นของข้อมูลได้ด้วยตัวเองแบบนี้แล้ว ลองจินตนาการดูสิคะว่า ในอนาคตข้างหน้าเนี่ย เราจะสามารถนำพลังนี้ไปสร้างสรรค์ไปแก้ปัญหาอะไรในโลกของเราได้อีกบ้าง